เมนูอาหารมื้อนี้ยายรักจะแกงไข่ผำนะคะ แกงไข่น้ำ ก็จะมีไข่ผำ พริก หอมกระเทียม พริก กระเทียม กระชาย ตำโขลกหยาบเนาะ แล้วก็มีมะเขือพวง มีน้ำปลาร้า น้ำปลาดี แล้วก็น้ำย่านาง บ่ใส่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในไข่ผำนี่มันก็จะออกน้ำ วิธีแกงเราก็เทเครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เทเครื่องแกงลงไปเลย เครื่องปรุง เครื่องปรุง น้ำปลา ผงนัวจั่งใส่ทีหลังเนาะค่ะ ยายรักก็จะเอาไปตั้งไฟเด้อค่ะบัดนี้ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เทไข่ผำลงไปเลยค่ะ กินหมดบ่ล่ะบัดนี้ นี่ค่ะ น้ำเขาก็จะออก น้ำเขาออกมานำแล้วค่ะ บ่จำเป็นต้องใส่น้ำหลาย มีประโยชน์หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาเป็นสาหร่าย มีโปรตีนสูง รอให้เขาสุกค่ะ นี่ล่ะค่ะ แกงไข่ผำแกงบ่ยากค่ะ แกงแบบง่ายง่ายบ้านบ้านโบราณโบราณ คือแกงหน่อไม้นั่นล่ะจ้ะ ยายรักก็จะใส่บักแข้งนำเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีผักขะ เพราะว่าบ่ได้ไปซื้อ หมากแข้ง บักเขือพวงนั่นล่ะค่ะ ใส่นำ พอเขาสุกแล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไป ส่ำนี้ก็สุกแล้วค่ะ สุดยอดแล้วค่ะ ตักกินค่ะพี่น้อง ซดกินเลย เป็นของ เป็นของกินเล่นเนาะค่ะ ของกินซื่อซื่อ กินกับข้าวบ่ได้เด้อจ้า เป็นของ เป็นอาหารกินเล่นเล่นเนาะค่ะเนาะ แกงไข่ผำ ยายรักก็ใส่เครื่องเท่าที่เห็นนั่นล่ะค่ะ แซ่บคือเก่า แซ่บเลยค่ะ พอดีเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ